โอ้โหไอ้เชี่ย
จบกระเฉดเลย
SABER Flicker ว่ะพี่มิกพี่คิดว่าไงวะ
มันเป็นการเข้าไวออกไวเว้ย
เฮ้ยเราเจอพม่าพี่
ใครทงอินโดวะมึงไม่รักประเทศไทยมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย
พิมพ์ดิมิงกะลาบามิงกะลามาพิมพ์พิมพ์พิมพ์
นี่อ้าวโอเคกูเปิดแล้ว
ยืนนิ่งนะไอ้เหี้ยไอริเทลกู
พิมพ์อย่าไปพิมพ์
อะไรไอเคมึงทำอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูโดนอะไรวะเฮ้ยแล้วทำไมมันมาเยอะจังอ่ะเฮ้ย
สภาพ กลับบ้านดิอย่ารออะไรอ่ะอ้าว
ไอเคตาย เฮ้ยไม่จ้างนะเนี่ยไอเคตายไอเคแจกโหไม่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
จะตายมาแล้วเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เข้าแล้วไอ้สัตว์ตันอย่างนี้
โอ้โห
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางชำระเงินที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ H Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม 100 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPod Air M3 และของรางวัล Limited รวมมากกว่า 50,000 บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย
กูกดเริ่มไม่ได้เนี่ยปุ่มเริ่มอยู่ไหนเนี่ย
โอ้พี่ไหวเปล่าฝา
เลือกตำแหน่ง
ไอ้นนท์มึงเปลี่ยนดิมึงเอาเอสออกดิ
เคกับนนท์ตำแหน่งทับกัน
มึงไปเล่น mage ดิกูจะไปเล่น carry
เมด
โลมโลมอ่ะโลมเมนเอา
มึงไปเล่น mage เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ขายงานให้มึงนะคุณเถียงผมเหรอ
กูโลมกว่ากูเลียไข่กูเล่นโลมมา
นะ เดี๋ยวผมไม่ดันนะครับคุณต้องไปเล่น
พร้อมละ
mage เดี๋ยวนี้ครับคุณ Double K เดี๋ยวคุณโดนนะ
มา กูเปลี่ยนละเพื่อมึงเลยนะวันนี้กูจะเลียไข่มึงทั้ง stream โอเคป่ะ
ถูกต้องวันนี้กูใหญ่ที่สุดแล้ว
โชว์ให้เขารู้
เฮ้ยลงไทยหมดอ่ะใครทงอินโดวะเฮ้ยมันไม่เท่โถทีมมึงไม่เอาทีมชาติไทยอ่ะใครอ่ะมึงไม่รักประเทศไทยมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่คือแผ่นดินไทย
ตอนรู้สึกว่ามีอำนาจแล้วมี power มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มาแล้วว่าผมเป็นนักดาบว่ะ
พร้อมเลียไข่พร้อมเลียไข่นนท์มากดเลย
<laughs> ใครพูดไม่ดีกับกูนะ
เลยสารบี
เฮ้ย
กูจะถอนมึงให้หมดทุกคนเลย
และอะไรพี่เคจะป่าคืออะไรอันนี้คืออะไร
ป่าอะไร
คืออะไร
อันนี้คืออะไร
offlane เอ้ยไม่ใช่ roaming
โอ้โหไอ้เชี่ย
ไม่จบกับกระเฉดเลย
SABER Flicker ว่ะพี่มิกพี่คิดว่าไงวะ
มันเป็นการเข้าไวออกไวเว้ยไอดียังเป็นชื่อกูอยู่
คุณนนทการคุณได้ค่าตัว MLBB 100 Robux นะครับใช่ครับอันนี้กู100 Robux จริงๆครับ
เขาได้100 ล้านเราได้เท่าไหร่
เฮ้ยเราเจอพม่าพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีมชาติพม่าว่ะมึงตั้งใจเล่นเลยสัตว์เกมแรกด้วย
ไอ้เหี้ยเราเจอพม่า มิงกะลาบาพี่พิมพ์ไปดิ พิมพ์ดิมิงกะลาบามิงกะลามาพิมพ์พิมพ์พิมพ์
นี่ โอเค
ยืนนิ่ง
อย่า
กูเปิดแล้ว
นะไอ้เหี้ยไอริเทลกู
ไปพิมพ์อย่าไปพิมพ์อย่าไปพิมพ์
โอ้พิมพ์ภาษาไทยเขาจะรู้เรื่องไหม
AI อ้าวก็มึงบอกว่ามีแปล
โอ้ยผม
เอา
ไทยไม่หรอแปลภาษาไม่หรอวะ
ตาย
ตายแล้วหนึ่งคนไอ้เหี้ยทีมกูสภาพ
อะไรไอเคมึงทำอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูโดนอะไรวะเฮ้ยแล้วทำไมมันมาเยอะจังอ่ะเฮ้ย
กลับบ้านดิอย่ารออะไรอ่ะอ้าว
ไอเคตาย เฮ้ยไม่จ้างนะเนี่ยไอเคตายไอเคแจกโหไม่ต้องจ้างมาแล้วครับ Double K ผมขออนุญาตถอนมันเดี๋ยวนี้เลยนะครับอย่าไปจ้างมัน
เดี๋ยว สามตัวมีคนตายก่อนกูอีกเมื่อกี้ถอนไอเอก่อนกูอีกจริง
โอ้ อันนี้ไม่ใช่พม่างงแล้วกูเนี่ยกูงงเลยอะไอเคโคตรแจ๊ง
ไอ้ที่มันมาเป็น 10เลยเมื่อกี้
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเขาเรียกว่า
มันมา
มึงเห็นปะเนี่ยเต็ม
เป็นการแสดง
มันเล่นตัวอะไรโลม
บ้านเลยเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยมึงทำอะไรหน่อยดี
เฮ้ยมันจะตายแล้วป่ากูว่าทำอะไรวะ
เออป่าเข้าหน่อยเออแหละ
มึงเอาหน่อยดี ขอหน่อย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 
เอ
ขอหน่อย
อ
เอาดีเอาดี
สวยสวยเอาเลยเอาเลยตามแผนตามแผน
เอาจะได้ไม่พลาดไปจ้างเอา
อ้าว
เอา
กูว่าไม่ใช่ละ
เอาให้ตายเอาให้ตายไอ้เคทำอะไรไอ้เคไม่มีประโยชน์อะไรเลยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
กูดิโอ้โห
คือคนพม่าเขาแค้นกูหรือเปล่าวะทำไมมันมา
เออ ดูดิมันมาแบบ
เลนกูเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย
มาโคตรเยอะเลยอ่ะ
พิมพ์ดิพี่พิมพ์ทักทาย
เฮ้ย
ไอ้นนท์ไอ้
ดิพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ย
นนท์
ทักทาย
เฮ้ย ชี้อะไรวะเนี่ย
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
พี่นนท์พิมพ์ทักทายดิเนี่ยคำเนี้ยคำเนี้ย
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูว่ามันแปลกๆว่ะ
เนี่ยพี่นนท์ลองพิมพ์คำนี้ดูลองพิมพ์คำนี้
เฮ้ยมันรู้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 
ไอ้นนท์ไอ้นนท์เต็มเลยสี่ตัว
มันรู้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 
สี่ตัว
พี่ลองพิมพ์คำนี้ดูคำเนี้ย
มันมาเลนกูสี่ตัวคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสี่ตัว
มันเอาไก่อยู่มันเอาไก่มันเอาไก่มันเอาไก่ก่อน
เฮ้ย
SABER กู
เบเนเดต้าครับน้อง
เดี๋ยวทำไมมันถึงหิวขนาดนี้วะหลังป้อมสองเลยไอ้เหี้ย
มันเอาไก่ไงมันเอาไก่ก่อนไง
ไอ้นนท์เหรอ
นี่เราเวทแดงเราเวทแดงไม่ต้องห่วงปล่อยไป
มาช่วยกูหน่อย
เหตุอะไรกันวะกูลำบากกันอยู่สองคนอะคืออะไรวะ
เออมึงดูป้อมแตกแล้ว
ฮะ
เจอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยไอ้เหี้ย carry อะไรยืนคนเดียวไม่ได้วะ
กูแอบอยู่ในพุ่มแล้วมันเดินเข้ามาในพุ่มเลยอะคืออะไรวะเนี่ย
เอาดิดิ
มันได้กลิ่นในนี่เปล่ากลิ่นเลือด
ยก
คือ
ยกเอาดิเอา
พี่อ่ะ
อะไรอะ
ดิดิเออ
กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ปลาหน่อยปลาหน่อยปลาหน่อย
มันได้กลิ่นไก่มันได้กลิ่นไก่พี่
กูไม่อยู่แล้วไก่นนท์อ่ะไอ้เหี้ยโคตรกาก
กูว่าแม่งดูไลกูนี่แหละไอ้เหี้ยไม่ใช่บอทแล้วบอทเหี้ยอะไรวะ
ไม่ไหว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 ออกก่อน
มันได้กลิ่นไก่ก็บอกอยู
ช่วยด้วยช่วยด้ว่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยเอาจริงนะชีวิตกูพอแยกจากไอ้นนท์กูดูดีขึ้นเลย
เอาเต่าเต่าเต่า
โอ้โหแม่งมึงกล้าพูดเนาะไอ้เหี้ย
ตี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 ดิตีดิเตาอ่ะ
แล้วกูทำอะไรอยู่เนี่ยกูหายใจใส่มันอยู่เหรอ
ตีดิ
สวยสวยสวย
เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยแล้วมันมาไม่หยุดเลยคืออะไรวะเนี่ย
สวยสุดรอ
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วเอ
กูปล่อยป้อมแม่งแล้วมึงไม่มากันนะ
อ
เอาดิเอาดิสวยสวยสวย
ปล่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้อง
เอ้ยเอาจริงนะ อยู่คนเดียว
เฮ้ยมึงแค้นอะไรพี่ปะเนี่ยฮัลโหล
ไอ้ตีเลย
มาแล้วเนี่ย ใส่มันพี่
เอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาว่ะ
สวย
สวยพี่
สวยแล้วสวยแล้ว
กลับบ้านละ
กูยิงอยู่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 
ใส่มัน โอ้ย มันเดินบน ยิงไข่พี่พี่ยิงใครเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิไอ้เอกทำอะไรอะทำดิ
นี่อยู่นี่เร็วดิเอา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 ดิ นี่ไงผมมาเนี่ยเป็นนักดาบพี่เห็นไหมเนี่ย
ไอ้เกอยู่ไหนวะไอ้เกเข้าป่า
นี่ไง
แล้วโลมกูเข้า
เข้าป่าอะไร
ตาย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 
ป่าอะไรอะปัญญาอ่อนวะเนี่ยดูมัน
กูเพิ่งจะรีเลือดแล้วกลับมา
ตีเลยเคตีเลยพี่
เฮ้ยช่วยด้วยดิช่วยด้วยดิ
อะไรวะ
ไม่มีครูดาวครูดาวครูดาว
มีอันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว
โอเคตาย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 หมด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 โอ้โหเหี้ยโลมเราไม่ได้เลยว่ะ
สวยสวยสวยพี่
โหบอกไม่ได้
ไม่ไหวจริงพี่
ใครอยากให้สอนโลมนะครับกด9 มานะน้อง
มึงดู assist กู assist กู8บอกกูไม่ได้หาไม่ได้แล้วจากที่ไหนอ่ะกูบอกเลย
ๆไหนดูดิ โอ้โห 018อีกเนี่ย SABER โลม
นี่ นี่
สวยสวยสวย
ทำได้ไหม step นี้นนท์ เฮ้ยไม่มี ulti ไม่มี
ในพุ่ม
เฮ้ย
ulti
ในพุ่ม
พี่
ไม่มี ulti นะ
เท่าไหร่กี่วิกี่วิกี่วิ
พุ่มนี้พุ่มนี้
10 10วิ10 วิ10 วิ
พุ่มนี้พุ่มนี้เอาดิเอาดิ
ได้
รอ10 วิรอได้10 วิรอได้
อ่ะ
โอเคโอเคดีดี
ชิวชิว
เอาไหมเอาไหมไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยนะอุ้ยเยอะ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 
เฮ้ยพี่ ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ดีดีดีเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยกูโดนดูกูโดนดูกูโดนดูดูกูได้ดูกูได้ดูกูได้ด้วยเออ
พี่มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ดีๆวะพี่เค
ไอ้เหี้ย10 วิ skill มันลอย
บอกแล้วมันรู้
มามังกร
มาก่อน
เห็นป่ะ
มา
ที่กูจะโผล่ตัวอีก
มังกรมา
ไอ้เหี้ย skill มันโผล่มาก่อนอีกอะ
มัน กูว่ามันไม่ใช่คนพม่าแน่นอนนะมันคนไทยนี่แหละไอ้เหี้ย
มันรู้ได้ไงวะ ใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยน่า
ไม่ตายวะ
เดินไม่ทันเดินไม่ทันใจเย็น
จะตายแล้ว
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายดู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 
นะ
เข้าหลังเข้า
ช่วยอยู่กู
แข็งแข็งผมแข็งผม
แล้วหลังเข้าแล้ว
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
แข็ง
กลับบ้านกลับบ้านแล้วกูกลับบ้านแล้ว
ช่วยอยู่เจ
สว็
ด
ย
เนี่ยสวยเนี่ย
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เอาจริงกูแยกไก่นนท์ชีวิตดีขึ้นจริงๆจากใจเลย
ใครไม่โหลดกดลิงก์ได้เลยนะครับเรา
เอ้ยเอาใส่
สมัครใหม่เป็น
เอาทำไรอ่ะทำไร
สวยสวย
ID ประเทศไทยดีกว่า
อ่ะ
สวยสวย
นะคุณยู
เออ
โอเค
ไหวไหวไหวชิวชิวชิวผมแก้แค้นผมแก้แค้น
โอเคเอาโอเคเอา
เย็ดเย
ด็
ด
โอ้
ี
ย
โคตรแอค
ไอ้เหี้ยมันมาฆ่าแต่กูจริงๆ
เนี่ย flicker เขาเล่นกันอย่างนี้เฮ้ยคารีคารีคารีคา
เฮ้ยกี่วิกี่วิพี่เคมาพี่เคพวก
ที่มันแค้นอะไรกู
รีคารี
เรา
ตั้งหนาวะ
สี่วิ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 
ไหวไหวพี่ โอเคโอเคโอเค
มีคนบอกว่าให้พิมพ์ลี
บวกบวก
เอายังอ่ะเอายัง
นะครับเขาจะ
บวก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 
ไปดิไปดิไปดิ
ใจดีกว่าคุณ
เอ
เนี่ยดูดิดูดิเนี่ย
เอ้
อ
เฮ้ยเฮ้ย
ย
กลางตรงกลางดูหน่อยตรงกลางดูหน่อย
ของจริงวะของจริงนะ
ระวังมังกรระวังมังกร
ไอ้เหี้ยพวกเรามัน
ระวังระวังมังกร
โอเคโอเคพวกเรา combo พวกเรา combo พี่เคกี่วิพี่เค
ตายแล้วตรงกลางดูหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เนี่ยตายมาแล้วเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เข้าแล้วไอ้สัตว์ตันอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไอ้นนท์
ไอ้บิ๊กทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแหลกว่ะปิงเมื่อกี้
โอ้โหแม่งรวบ
เรียกอย่างโง่เลยอ่ะช็อตเมื่อกี้เนี้ยโดนดูดหมดเลยสี่ตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปิงขึ้น
ไอ้เหี้ยหมดทีม
โอ้
พี่โดนดูด
เชี่ยปิงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยพี่บิ๊กว่ะเฮ้ยพี่บิ๊กว่ะ
ยกทีม เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเก็บห้าหนึ่งเก็บห้า
เก่งจังวะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะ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 
เอาคารีเอาคารีเอาคารี
โอ้โหดูดิพวกเราแม่งโคตรเอาอ่ะ
เฮ้ยโดนตันอีกแล้วโดนตันอีกแล้ว
ดูดกูอีกแล้ว
เอาไทยเกียวไทยเกียวโตเกียวโตเกียว
ไม่โลมัน damage แรงยังวะ
แวบน
ไหวไหวไหวี่
กูเอากูเอา
โอ้โหมาแล้วว่ะพวกเราอ่ะ
สวย กูว่านะถ้าไม่ใช่ SABER มันโลมากูน่าจะเล่นง่ายกว่านี้
ตัวเนี้ยโหดสุดแล้วมันไว้ทำเกม
กูรู้สึกว่ากูเล่นเอง
สวยละสวยละ
มัน meta เลยอ่ะตัวเนี้ยเอาจริง
ทำไมพี่เล่นโยนแบบนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวทีมงานไม่จ้างคุณต่อนะครับอุ้ยขอโทษด้วยครับ sorry sorry เดี๋ยวพี่ปั๊มคิวให้นะแป๊บหนึ่งนะ
พี่เจอใครใส่เลยนะพี่เคโอเคอะ
เออกูพร้อมมาก
เดินนำเดินนำเดินนำให้หน่อย
จก จกจกไอรีเทล
เดินนำให้หน่อย
นี่มาแล้วมันมาแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เดินนำมัน
หลัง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 
เอาดิเอาดิพี่เคเอาดิ
ไปแล้วถ้าไม่เข้า
กูโดดแล้วกูโดดแล้ว
ไปดิ
ไปแล้ว
โดดแล้ว ไอ้เหี้ยโดนรวบอีกแล้ว
เออดีวุ่นวายดีว่ะ เก่ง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 กูจะไปร้านแล้วกูจะไปร้านแล้ว
สวยสวยสวย
โอ้แล้วกูตายคนเดียว
แต่ว่ามันตายหมดแล้วโอ้
ไม่สิสลาดชัยชนะไม่เกิดเว้
คิวพี่ก่อนแล้วกัน เอาตังค์ก่อน
ย
เอามันดีฉังเอ๋อ
ยิงยิง
เอ้ยรถมันคันใหญ่อยู่แล้วเหรอ
ใช่คันใหญ่คันใหญ่พี่คันใหญ่
กู assist 15เลยนะเว้ยโคตรเยอะอะ
นี่กู assist 12อ่ะกูเล่น carry อ่ะแปลกๆอ่ะเนี่ย
สามทางสามทางสามทางเร็ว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 เฮ้ยผมเองผมแก้แค้นแก้แค้น
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูเหนียวเลยก่อนเลยออกแล้วออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ทำเป็นเสียท่าทำเป็นเสียท่าไอ้นนท์ทำเป็นเสีย
ไหว ไหว
มันจะตายแล้วเฮ้ยดูดิดูดิดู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 
ท่า ทำเป็นเสียท่าเออ กูบอกแล้วให้ทำเป็นเสียท่าไอ้สัตว์มันลากกูไปไหนน่ะ
โอ้ยเฮียมันส่วนกูจะตายเลย ไอ้เคลดิไอ้เคล
ไอ้
สวยสวยพี่สวย
โอเค
นะเหมือนในแผนวะ
มาแล้วดักดาผมมาแล้ว
กูได้สองตัวไอ้เหี้ย
พี่เคพี่เคพี่เคยังไงเอาวะพี่เค
เพราะกูวะเพราะกูวะ
มันเป็นบอทยัง
ไม่มี ulti
ยังไงอะ
ไงวะมัน
ไม่มี ulti
ยังไงอะ
กระทืบกูคนเดียวเลย
เอาสวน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 
เอาดิเอาดิเอาดิเมียตีก็สวนดิ
ไอ้เหี้ยเยอะ
พี่ทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เคทำอะไรวะพี่
กูเอาฟิกมาเพื่อจะเปิดไว้เหี้ยมึงก็ไม่ skill
เปิด
เปิดไฟ
ตามเลย
อะไรอ่ะเปิดไฟหรือเปิดอะไร
นี่ วิ่งมาเปิดไฟด้วย
ก็เปิดคอนเสิร์ต
โอ้เมื่อกี้กูแบบ
เปิดตูดเลยครับ
มันไม่ทันตั้งตัวนะคือกู
สวัสดีครับน้องเค
เดี๋ยวกูใกล้เกิดแล้วมึงรอก่อน
เข้าเร็วมากอะทีมกูยังตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้
หลอด แล้ว
เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยไอ้เคดูดิดูกูยิงอยู่เนี่ย
เออ เออกูตีแล้วเนี่ย
เออแค่นั้นแหละ
ข้างหลัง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 เอาลูก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไอ้เคอีกตัวหนึ่ง
สวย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 
ข้างหลัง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 
ไอ้เคมันฆ่าได้ไงวะ
สวยสวยสวย
โอเคกูได้ฆ่าแล้วตัวที่สามมาแล้ว
ตึงกูตึง
เฮ้ยคารีคารี
ต่อ
เฮ้ย
เอาคารี
ข้างล่าง
ข้างหลังข้างล่างข้างล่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 างเอาดิ
เอาคารี
ตัวตาย
ดิ
เอาก่อนเอาคารีก่อนคารีก่อนคารีก่อน
ตัวตายตาย
กูเองกูเอง
คารีเร็วยิงเร็วยิงเร็วสวยเฮ้ยไป warp ใส่เร็วไป
ตายมันตายมันตาย โอเค
warp เร็วไป warp
ไปวางหน้าป้อมไปวางหน้าป้อมไว้
เฮ้ยไปวางหน้าป้อมทำไมอ่ะ
มันเป็นการทักทายของโลกนี้
warp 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 เข้าถึงเกม signature พี่
เออมันเป็นการทักทายของโลกนี้มึงอ่ะไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ทักทายที่อะไร
เร็วเร็วเข้า signature เข้าถึง signature เร็วเร็วถึง signature
ในการไป เต้นหรือว่าเหยียบย่ำอะไรหรือเปล่าศักดิ์ศรีการเป็นเกมเมอร์
ไม่มันเข้าถึง signature พี่คิดเยอะไปอ่ะ
เออมึงไม่
เฮ้ยเราไปตี dark กันก่อนเรายังไม่ตีนี่เลยตีตัวใหญ่ก่อนกูอยากตี
แทงหน่อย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยน่ะน่ะโอ้
อะไรเอ้า
อย่าตายไปแล้วตรงหน้าไอ้ควาย
โอ้ ถอนถอนไอ้นี่ต้องถอน
5 นาทีพูดกับ MLBB 200 ดาว 200 Super Chat
ตั้งใจเล่นหน่อยพี่เค
โอ
ขอบคุณมาก้
ยพี่มัน flick มาผมไม่เห็นเนาะ
ดูให้กับไอ้นี่หน่อย Super Chat Super Chat นะครับ
ถอนหน่อยนี่ต้องถอน
ใช่ warp ทักทายพี่การ warp อะมันคือการทักทาย
เอาวะทักทายใช่ป่ะ
เนี่ยพี่ไม่เข้าถึง
แล้วมันต้องพิมพ์โปเลตอนไหนวะ
โอ้ยพิมพ์ได้ครับพิมพ์ได้ตลอดเลย
พี่ไม่เข้าถึง signature อะ
พิมพ์ได้ตลอดเลยโปรเลยอ่ะ
เออไปเลยอ่ะ
โปเลนี่คือตอนจบเกมแล้วใช่ไหม
พิมพ์ตอนไหนก็ได้ช่วยกูก่อนได้ไหมวะ เฮ้ยไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เคโลว่า
เอาดิเอาดิ
กูไม่ไหวว่ะ
เมื่อกี้กูจะเข้าไปร้านมังกรอย่างเงี้ยแต่กูไม่กล้า
กูไม่ไหวว่ะ
อ๋อ เก้าล้านมังกร
มาดิมาดิมาเล่นด้วยกันเลยเอ้ยมังกรเห็นมังกรไหมเห็นมังกรไหมเห็นมังกรไหม
มึงเห็นมันไหมเนี่ยมึงเห็นมันไหมเนี่ยมึงเห็นมันไหมเนี่ยมึงเอาดิ
เอาดิเอฟตีเอฟตี
เห็นไง
เออก็แค่
เออไป
เออ
นั้นแหละ
ดิไปดิ
รอ
อะไรอย่างตึง
อ่ะแล้วไปไหนอะมังกรนะหายไปไหนอะนะ
ตายไปเลยเหี้ยโดนแย่งไปแล้ว
มัน
โอ้โหไอ้เค
จะตาย
ไปแล้วไปแล้ว
มึงไม่แย่งมันวะแล้วกูตายเลยเนี่ยอุ้ย
รอบนึงแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่นนท์อย่าโยน พี่
ตัวเหี้ยอะไรวะมันแรงจังอะมันตีกูสองที
พี่เคพี่เคตีพี่เคพี่เคไหมตีไหมตี
มันตีกูสองที
มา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 
กูตายเลย
แอบทำอะไรอยู่วะออกไปตี
กูเชี่ยอะไรวะเนี่ยงง
เอาดิเอาดิเอาดิคารีคารี
เอาดิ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 
ถอน อะไรครับมาโหลน้อง
เอาดิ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 โอ้โหไม่ตามมา
บอกพี่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอครับพร้อมกัน
ถอนเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหแล้วบอกรอ
เฮ้ยขอย่าง
ได้เราเข้าพร้อมกันใจเย็นเราต้องสามัคคีใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาพร้อมกันเมื่อกี้บอกให้กูเอา มันไม่ออกมากันหน่อยเหรอวะ
เก็บตังค์ก่อนแล้ว
เอา
ออกมา
ออกมาหน่อย
เอา
นานแล้วแต่พี่หายไปไหน
น้องออกมาหน่อย
เออเอ
ตายอุ้ยไอเคอุ้ยอุ้ย
อ
อุ้ย
เอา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 
เฮ้ยเอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้อย่างไวอย่างไวอย่างไว
เอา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 
โอ้โหหมดทีม
สวย
ไอ้เหี้ยเราจะเล่น carry ทำไมวะตัวเราอะ
เอาแล้วว่ะ
โคตรตึงอะ
ไปเลย
จริง
กูอะเออตามนโยบาย
พี่นนท์อยู่ไหนวะพี่นนท์น่ะพี่นนท์อยู่ไหนอะ
ปั๊มตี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 ปั๊ม
เว้นปุ๋ยและไอ้สัตว์ เดี๋ยวขยายจอก่อน
ตามนโยบายตามนโยบายเกมนี้ต้องวาร์ปหน้าป้อม
เชี่ยอะไรวะทีเดียวตายทีเดียวตายไอ้สัตว์
ได้
โอ้ยโดนแม่งไม่ได้เรื่องว่ะเอาจริงมึงไม่ผ่านว่ะ
เฮ้ย
ไหวหรือเปล่าวะ
แค่ชนะก็ปาฏิหาริย์แล้ว ตอนนี้
เฮ้ยเราชนะเว้ยพี่เราชนะไอ้นี่ธงดาวเลยนะเว้ย
เรา วันนี้เรามีนี่ปะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทุกคนพิมพ์ตามผมพิมพ์ตามผม อย่างนี้อย่างนี้นี่ผมพิมพ์ไปแล้วพิมพ์อย่างนี้เลย
ไหน
โอ้โหอย่างตึง
พิมพ์แล้วในแชทพี่นนท์น่ะพิมพ์พิมพ์
คืออะไรโอ้คะแนนเฮี้ยมากไอ้สัส
เฮ้ย
พิมพ์พิมพ์ตามเร็วพิมพ์
อ่า
คะแนนกู 10.1เลยนะเว้ย
ได้เลยน้องเอกเดี๋ยวพี่จะถอนน้องนะครับ
เข้าห้องมาอีกรอบหนึ่งนะเราจะได้ไม่ต้องเข้าห้องกันใหม่เพราะว่าเป็นชั่วโมง
คุณเล่นกับคนมีอำนาจใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะถอนน้องนะน้องอยากโดนถอนใช่ไหม
คะแนนกู 10นะเว้ย
ฮะ
พิมพ์พิมพ์
มึงอยากโดนถอนใช่ไหม
คะแนนกูขึ้น10ด้วยว่ะเอาเรื่อง
เออ